สวัสดีครับทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้ ผมนายจูผีบ้าแห่งบ้านหนองโพ ผมทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อบันทึกเรื่องราวของตัวเอง ในการทำโคกหนองนา ซึ่งเป็นศาสตร์พระราชา ของพ่อหลวงรเก้า ที่ได้คิดค้นการทำเกษตร แบบผสมผสานแต่ยั่งยืน การที่เราจะปลูกอะไรได้นั้น สิ่งสำคัญก็คือน้ำ การที่เราจะทำโคกหนองนา เบื้องต้นก็ต้องหาแหล่งน้ำเป็นอันดับแรก ที่ที่ผมกำลังทำอยู่นี้เป็นพื้นที่ที่แห้งแล้งมาก ในรอบพื้นที่ของผมมีคนขุดสระ หลายลูก แต่ก็ไม่เคยเจอตาน้ำ หรือเจอน้ำเลย จะให้ผมรอ น้ำฝนจากบนฟ้าก็ไม่รู้ว่าปีไหนผมจะได้ น้ำมาก จนที่จะสามารถปลูกอะไรต่อมีอะไรได้ ผมจึงต้องหาทาง ให้ทีมงาน ที่เจาะบ่อบาดาลมาสำรวจว่าพื้นที่ตรงนี้มีน้ำใต้ดินอยู่บ้างไหม แต่นับว่าผม ยังโชคดีทีมสำรวจน้ำบาดาลบอกว่ามีน้ำบาดาลอยู่บ้างแต่ไม่มากต้องลองเจาะดูว่าจะได้น้ำเพียงพอกับการทำโคกหนองนาของผมหรือไม่ ผลจากการเจาะบ่อก็ได้น้ำ ไม่มากเท่าไหร่ แต่ก็ไม่น้อยจนเกินไป ผมจึงได้ทำการขุดสระ และคลองขนาดเล็ก เพื่อล้อมรอบที่ ทั้งหมดสี่ไร่ครึ่ง เพื่อที่จะเก็บ เพื่อที่จะกักเก็บน้ำ จากบ่อบาดาลและกักเก็บน้ำฝน ทุกเม็ดที่หล่นลงมาจากฟ้าด้วย เดี๋ยวคลิปสองผมจะมาเล่าถึงความในใจของผมว่า ทำไมผมถึงต้องทำโคกหนองนา
ขอแสงนำทางหน่อยได้ไหม เพราะฉันมองทางไม่ค่อยชัด โลกใบนี้ไม่เคยให้ฉันพักสักครั้งเลย บางคืนก็ยังแตกต่าง นอนดูไม่มีดวงจันทร์ มหัศจรรย์โลกใบนี้ ทุกวันพันเปลี่ยน แปรไป ทุกวันฉันทำอะไรอยู่ เกิดเป็นคนต้องทำสิ่งใด เฝ้าแต่คิดอยู่อย่างนี้ทุกวันเพื่อฉัน หรือเพื่อใครที่หลุดพ้น วิญญาณถ้ามันหลุดลอยกลายเป็นเพียงแต่สุญญากาศ เป็นบุคคลที่ล้มหายตายจากจากโลกนี้ไปเมื่อหลุดพ้น หากเป็นเธอฉันจะทำอย่างไรเมื่อทุกสิ่งไม่ได้เริ่มใหม่ เป็นแค่เพียงวัตถุที่หายไปตลอดกาล ไม่กลับมา ขอแสงนำทางหน่อยได้ไหม เพราะฉันมองทางไม่ค่อยชัด โลกใบนี้ไม่เคยให้ฉันพักสักครั้งเลย บางคืนก็ยังแตกต่าง นอนดูไม่มีดวงจันทร์ มหัศจรรย์โลกใบนี้ทุกวันพันเปลี่ยน แปรไป ทุกวันฉันทำอะไรอยู่ เกิดเป็นคนต้องทำสิ่งใด เฝ้าแต่คิดอยู่อย่างนี้ทุกวันเพื่อฉัน หรือเพื่อใครที่หลุดพ้น วิญญาณถ้ามันหลุดลอยกลายเป็นเพียงแค่สุญญากาศ เป็นบุคคลที่ล้มหายตายจากจากโลกนี้ไปเมื่อหลุดพ้น หากเป็นเธอฉันจะทำอย่างไรเมื่อทุกสิ่งไม่ได้เริ่มใหม่ เป็นแค่เพียงวัตถุที่หายไปตลอดกาล ไม่กลับมา หากเป็นเธอฉันจะทำอย่างไรเมื่อทุกสิ่งไม่ได้เริ่มใหม่ เป็นแค่เพียงวัตถุที่หายไปตลอดกาล ไม่กลับมา โลกใบนี้ไม่เคยให้ฉันพักสักครั้งเล ย บางคืนก็ยังแตกต่าง นอนดูไม่มีดวงจันทร์ มหัศจรรย์โลกใบนี้ทุกวันพันเปลี่ยน แปรไป ทุกวันฉันทำอะไรอยู่ เกิดเป็นคนต้องทำสิ่งใด เฝ้าแต่คิดอยู่อย่างนี้ทุกวันเพื่อฉัน หรือเพื่อใครที่หลุดพ้น วิญญาณถ้ามันหลุดลอยกลายเป็นเพียงแต่สุญญากาศ เป็นบุคคลที่ล้มหายตายจากจากโลกนี้ไปเมื่อหลุดพ้น หากเป็นเธอฉันจะทำอย่างไรเมื่อทุกสิ่งไม่ได้เริ่มใหม่ เป็นแค่เพียงวัตถุที่หายไปตลอดกาล ไม่กลับมา ขอแสงนำทางหน่อยได้ไหม เพราะฉันมองทางไม่ค่อยชัด โลกใบนี้ไม่เคยให้ฉัน